ปฏิจจสมุปบาทแห่งการขาดที่อิงอาศัยสำหรับวิมุตติญาณทัสนะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อทุศีลมีศีลอันวิบัติแล้วอวิปปิสารความไม่ร้อนใจก็ขาดที่ตั้งอาศัย เมื่ออวิปปิสารไม่มีความปราโมทย์ของผู้มีอวิปปิสารอันวิบัติแล้วก็ขาดที่ตั้งอาศัย เมื่อความปราโมทย์ไม่มีปิติของผู้มีความปราโมทย์อันวิบัติแล้วก็ขาดที่ตั้งอาศัย เมื่อปิติไม่มีปัสสัทธิของผู้มีปิติอันวิบัติแล้วก็ขาดที่ตั้งอาศัย เมื่อปัสสัทธิไม่มีสุขของผู้มีปัสสัทธิอันวิบัติแล้วก็ขาดที่ตั้งอาศัย เมื่อสุขไม่มีสัมมาสมาธิของผู้มีสุขอันวิบัติแล้วก็ขาดที่ตั้งอาศัย เมื่อสัมมาสมาธิไม่มียถาภูตญาณทัสนะของผู้มีสัมมาสมาธิอันวิบัติแล้วก็ขาดที่ตั้งอาศัย เมื่อยถาภูตญาณทัสนะไม่มีนิพพิทาของผู้มียถาภูตญาณทัสนะอันวิบัติแล้วก็ขาดที่ตั้งอาศัย เมื่อนิพพิทาไม่มีวิราคะของผู้มีนิพพิทาอันวิบัติแล้วก็ขาดที่ตั้งอาศัย เมื่อวิราคะไม่มีวิมุตติญาณทัสนะของผู้มีวิราคะอันวิบัติแล้วก็ขาดที่ตั้งอาศัย ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเปรียบเหมือนต้นไม้ซึ่งมีกิ่งและใบอันวิบัติแล้วสะเก็ดเปลือกนอกของมันก็ไม่บริบูรณ์เปลือกชั้นในก็ไม่บริบูรณ์กระพี้ก็ไม่บริบูรณ์แก่นก็ไม่บริบูรณ์ด้วยนี้ฉันใด ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อทุศีลมีศีลอันวิบัติแล้วอวิปปิสารก็ขาดที่ตั้งอาศัย ละถึง เมื่อวิราคะไม่มีวิมุตติญาณทัสนะของผู้มีวิราคะอันวิบัติแล้วก็ขาดที่ตั้งอาศัยฉันนั้นเหมือนกัน ต่อไปนี้มีข้อความที่ทรงแสดงโดยปฏิปักขนัยคือเป็นเรื่องของฝ่ายที่มีศีลสมบูรณ์มีที่ตั้งอาศัยสมบูรณ์ มีผลตรงกันข้ามจากฝ่ายทุศีลจนตลอดสายโดยทำนองเดียวกัน หากแต่เป็นปฏิปักขนัยคือตรงกันข้ามทั้งในส่วนที่เป็นอุปไมยตัวเรื่องและส่วนที่เป็นอุปมาที่นำมาเปรียบเทียบอีกในหนึ่งซึ่งตรัสไว้ในที่อื่น ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อสติสัมปชัญญะไม่มีหิริและโอตตัปปะของผู้มีสติสัมปชัญญะอันวิบัติแล้วก็ขาดที่ตั้งอาศัย เมื่อหิริและโอตตัปปะไม่มีอินทรียสังวรของผู้มีหิริและโอตตัปปะอันวิบัติแล้วก็ขาดที่ตั้งอาศัย เมื่ออินทรียสังวรไม่มีศีลของผู้มีอินทรียสังวรอันวิบัติแล้วก็ขาดที่ตั้งอาศัย เมื่อศีลไม่มีสัมมาสมาธิของผู้มีศีลอันวิบัติแล้วก็ขาดที่ตั้งอาศัย เมื่อสัมมาสมาธิไม่มียถาภูตญาณทัสนะของผู้มีสัมมาสมาธิอันวิบัติแล้วก็ขาดที่ตั้งอาศัย เมื่อยถาภูตญาณทัสนะไม่มี นิพพิทาวิราคะของผู้มียถาภูตญาณทัสนะอันวิบัติแล้วก็ขาดที่ตั้งอาศัย เมื่อนิพพิทาวิราคะไม่มี วิมุตติญาณทัสนะของผู้มีนิพพิทาวิราคะอันวิบัติแล้วก็ขาดที่ตั้งอาศัย ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเปรียบเหมือนต้นไม้ซึ่งมีกิ่งและใบอันวิบัติแล้วสะเก็ดเปลือกนอกของมันก็ไม่บริบูรณ์เปลือกชั้นในก็ไม่บริบูรณ์ กระพี้ก็ไม่บริบูรณ์แก่นก็ไม่บริบูรณ์ด้วยนี้ฉันใด ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อสติสัมปชัญญะไม่มีหิริและโอตตัปปะของผู้มีสติสัมปชัญญะอันวิบัติแล้วก็ขาดที่ตั้งอาศัย ละถึง เมื่อนิพพิทาวิราคะไม่มี วิมุตติญาณทัสนะของผู้มีนิพพิทาวิราคะอันวิบัติแล้วก็ขาดที่ตั้งอาศัยฉันนั้นเหมือนกัน ต่อไปนี้มีข้อความที่ทรงแสดงโดยปฏิปักขนัยคือเป็นเรื่องของฝ่ายที่มีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์มีที่ตั้งอาศัยสมบูรณ์มีผลตรงกันข้ามจากฝ่ายมีสติสัมปชัญญะอันวิบัติจนตลอดสายโดยทำนองเดียวกัน หากแต่เป็นปฏิปักขนัยคือตรงกันข้ามทั้งในส่วนที่เป็นอุปไมยและส่วนที่เป็นอุปมา